มีกะปิเหลืออย่าไปทิ้งเราอะ แทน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  สวัสดีค่ะหมู่เจ้า มื้อนี้แม่ตุ๊กคุณนายสายคลีนซิ่ง สิพามาเฮ็ดน้ำพริกลงเรือเด้อค่ะ ที่จริงจะบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดดอก เผอิญมันมีน้ำพริกกะปิถ้วยเก่าเหลืออยู่เนาะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กก็สิเอาบักนาวเติมความเปรี้ยวจักหน่อย หลายมื้อแล้วเด้นี่ อาทิตย์กว่าแล้วมั้งลูก นี่ บีบจักหน่อยเด้อค่ะ เอาเขาพักไว้ก่อนนะคะ เอาหมูลงเลยเด้อค่ะเด้อ เราไม่ต้องรอให้ร้อนละ หมูสามชั้น แต่ว่าแม่ตุ๊กเอาหนังออกเด้อค่ะ เพราะว่าเขาจะกระเด็นเนาะ ตุบตับตุบตับเลยล่ะหมู่เจ้า เดี๋ยวแม่ขอเอาน้ำเปล่าหยอดนะคะ ให้น้ำมันเขาออกเนาะ แล้วเราก็ทิ้งไว้จนน้ำมันเขาออกเลยค่ะ แม่จะเอาไข่เค็มลงนะคะ จึ๊บ นี่ใส่ น้ำตาลปี๊บจ้า แม่ตุ๊กจะเอาน้ำพริกกะปิเทลงไปนะคะ ที่ใส่น้ำพริกกะปิก่อนกุ้งแห้ง เพราะว่ากุ้งแห้งแม่ตุ๊กเป็นกุ้งฝอย ไม่มีกุ้งตัวใหญ่ค่ะ ไม่มีกุ้งแห้งเนื้อเนาะ นี่ว่าถ้าใครชอบไข่เค็มเยอะๆ ก็ใส่ได้อีกลูกนึงนะคะ ถ้ากลัวเค็มก็เอาไข่ขาวออกเนาะ กุ้งแห้งด้วยจ้า ชูรสจ้า ยังไม่เค็ม เราจะเติมไข่เค็มอีกลูกก็ได้นะคะ ลูกน้อยจะเติมไข่เค็มไหม
ไข่เค็ม
เอาไข่เค็มนะ <laughs> ก็ลูกข่อยมักไข่เค็ม เดี๋ยวแม่ขอปิดไว้ก่อนนะลูก เราพลิกแพลงได้ค่ะท่านผู้ชม ให้ความเค็มของไข่อะจะอร่อยกว่าน้ำปลานะคะ เพราะเขามีความหมึก ความหนืด ความมันของไข่แดง เราจะโรยด้วยพริกขี้หนูสวนเด้อค่ะ เพื่อความเผ็ดแซ่บเนาะ คนชอบเผ็ดชอบจี๊ดจ๊าด มาเด้อจ้า มากินข้าวกับน้ำพริกถ้วยเก่า เปลี่ยนเป็นน้ำพริกถ้วยใหม่ มาในรูปแบบน้ำพริกลงเรือเราเลย กินกับผักสดก็ดี กับผักต้มก็ดี แต่แม่ตุ๊กกินเผ็ดเด้อ แม่ตุ๊กก็เลยจี๊ดจ๊าดด้วยพริกขี้หนู อร่อยอ่ะ มันเผ็ด กินได้กับทุกผักเลยค่ะเด้อ น้ำพริกแม่ตุ๊ก อร่อยมาก ผักสดเข้ากันมากเลยลูก มีกะปิเหลืออย่าไปทิ้งเราอะ นี่แหละค่ะ น้ำพริกลงเรือแม่ตุ๊กเนาะ ทำมาจากน้ำพริกถ้วยกะปิที่เรากินเหลือแล้วเราอย่าทิ้งค่ะ มันบ่บูดดอกน้ำพริกกะปิน่ะ ยิ่งเอาไปผัดใส่ข้าวเย็นหอมเด้อมื้อเจ้าน้ำพริกกะปิน่ะ ถ้าผู้ใดอยากลองเฮ็ดกินตามแม่ตุ๊กกะลองเฮ็ดได้เด้อจ้า ซอยหมูให้มันชิ้นน้อยกว่านี้แน่ อันนี้แม่ตุ๊กบัดเป็นคนอยากหยำเนื้อหมูกรุบๆ มันน่ะ ก็เลยเอาชิ้นบางๆ กะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ถ้าเฮ็ดกินแล้วอร่อย ทักมาบอกแม่ตุ๊กก็จะเป็นพระคุณยิ่งนัก แล้วก็จะดีใจมากๆ ที่มาคอมเมนต์บอกเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีเด้อค่ะ เท่านี้เด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ